เจดีย์ใหญ่ๆเราจะทำไว้ท้ายวัด แล้วก็นั่นเลยว่าญาติโยมอัฐิญาติโยมโควิด เพราะเขาเป็นกำลังใจนะเขาได้พวกเขานะ อย่างเนี้ยอย่างศพพ่อของลูกศิษย์หลวงพ่อตายที่มาช่วยยกศพยกอะไรมูลนิธินะหลวงพ่อก็ไปเป็นเจ้าภาพให้เต็มที่เลย เพราะว่าถ้าเราตั้งมูลนิธิแต่เราไม่มีลูกน้อง ไม่มีคนช่วยยกเราทำได้ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยเขา ให้เต็มที่
แล้วก็ประชาชนที่แบบคนจนที่เดือดร้อนนะหลวงพ่อ
ที่เดือดร้อนตกทุกข์ได้ยากซ่อมบ้านคนจน
ค่ะ
เยี่ยมผู้ป่วย ตอนนี้รถวีลแชร์เตียงเรามีหมดเรามีมาให้หมด แล้วก็นำส่งโรงพยาบาล หรือจะนำส่งกลับจังหวัดเราก็มีให้ฟรี
คือทางวัดเราคือ
ทางวัดครบวงจรเลยครบวงจรเจ็บไข้เจ็บป่วยเราพาหาหมอ
พร้อม ค่ะ
ทุกอาการทุกหนักนำส่งโรงพยาบาลไม่ไหวกลับวัดเผาฟรี
ซึ่งที่เราเอาส่งค่ะคือไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีค่าใช้จ่ายทั่วประเทศ
อืม
อืม
ตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่ไหมพี่
ยังเยอะอยู่ครับผม
อืม
ก็มีบางทีก็ไม่มีเคสตายบางทีก็มีมั่งไม่มีมั่งครับ
อืมอืมคือทางวัดเราก็คือรับตลอด
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือรอ ญาติโยมมารับกระดูกไปใช่
ก็นี่
ใช่ครับผม
ไหม
ก็นี่คือก็คืออัฐิของผู้ป่วยโควิดที่มาเผาที่นี่
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
อืม
เรียกว่าไม่มีญาติก็ฝากไว้ที่วัด
คือ ค่ะ
ถ้ามีญาติก็รับกลับไป
อืม
ภายหนัง ลอยอังคารครับผม
อืม
ทั้งหมดนี้ก็คือ160แล้วใช่ไหมที่อยู่ในนี้
ก็นี่อีกโรง
อืม อืมอืม
เวลามีญาติปุ๊บบอกว่านามชื่อนี้ชื่อนี้ผมมาค้นให้ครับ
ค่ะ คือทางวัดเราก็แบบถ้าเก็บของใครมาก็จะเขียนชื่อ
ใช่ครับ
เขียนชื่อเขียนนามสกุลอายุอะไรติดไว้เลย
ครับ ครับผม
เผื่อที่ทางญาติมาแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้ขึ้นมาแบบเอาลงไปให้ได้ดู
ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือญาติญาติยังไม่มาเอาใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
ครับ
ว่าจะเอาชื่อนี้ปุ๊บผมจะหยิบขึ้นมา
เราก็มาหา
ใช่ครับมาหาก่อนแล้วหาเสร็จหาชื่อเจอปุ๊บผมจะหยิบกระดูกให้เขาใส่พาน
ค่ะ
อืมอืม
คือทางวัดเราก็ทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยคือจะไม่มั่วไม่อะไรนะค่ะ
ไป ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่มีหลง
ไม่มีหลงครับ
อืมเพราะทุกห่อจะมีชื่อไว้ใช่ไหมพี่
แบบว่า มีครับก็เขียนชื่อไว้อย่างนี้หมดเลยครับ
อันนี้อย่างอันนี้ชื่อ
ไม่ได้อย่าเอ่ยนะ
อืม
เข้ามาได้บริจาคทำน้ำมันเข้ามา คือมันไม่ใช่มีค่าน้ำมันอย่างเดียวโยมคือมันมีค่า ผ้าดิบค่าอุปาถะค่าถุงซิปบ้างบางส่วนนะ
ค่ะ
แล้วก็มีค่า ไหนจะเป็นไอ้ที่บริจาคน้ำมันมาเนี่ยก็จะมีค่า น้ำมันรถด้วยไม่ใช่น้ำมันเผาศพอย่างเดียว
ค่ะ
แล้วก็เป็นเบี้ยเลี้ยงให้ลูกน้องมั่งค่าคนขับอะไรเงี้ยบางทีเรานำส่งต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
และตอนนี้ที่อาตมาขาดเนี่ยก็คือ ผ้าขาวถุงซิป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พวกถุงมือแมสพอมี แล้วก็ชุด
ค่ะ
PPE เพราะว่าอาตมาได้ส่งต่างจังหวัดเนี่ยหลายจังหวัดบ้างหลายจังหวัดที่ขอมาเราก็เป็นสะพานบุญให้ญาติโยมที่บริจาคมา
ค่ะ
อย่างเมื่อวานมาให้ปุ๊บเราก็นำส่งเลยไม่ได้แกะดูนำส่งจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เลย
ค่ะออกทั้ง
คือที่เดือดร้อนมีหลายจังหวัด
ค่ะ
เขาก็ต่างคนต่างช่วยกันดิ้นรนหาตรงไหนที่จะได้มาเราพอมีเราก็เป็นสะพานบุญให้
อืม ค่ะคือออกตกเหนือใต้นี่คือหลวงพ่อส่งให้หมดเลยใช่ไหมคะค่ะ
นะ ใช่ ใช่ คือตอนเนี้ยวัดก็ยังเผาอยู่แต่ที่ยังเผาเยอะที่สุดก็คือในเขตจังหวัดนนท์ก็คือวัดราชประคองธรรม
ค่ะ
ก็ร่วมกันซื้อน้ำมันกับท่าน ร่วมกันซื้อเพราะน้ำมันขาด
ค่ะ
แล้วก็หลายจังหวัดที่ประสานมาโดยเฉพาะภาคใต้ จังหวัดแล้วก็จังหวัดน่านที่อาตมาช่วยเรื่องชุดเรื่องโลงเรื่องถุงซิปเรื่องผ้าขาวผ้าดิบนะ
ค่ะ ค่ะ
มาโดยตลอด
ค่ะ ซึ่งทางที่ซึ่งในขณะ
หรือว่าจะมีศรัทธาไม่สะดวกก็จะโอนมาก็ให้ดูบัญชีหน้าเพจนะ
ค่ะของทางวัดนะคะ
ดูหมายเลขบัญชีหน้าเพจ
ค่ะ
จากเจริญพร
ครับส่วนทางเรื่องของกระดูก ศพโควิดนะครับหลวงพ่อ
แล้วก็กระดูกโควิดที่ตอนนี้ทางวัดเก็บไว้ก็ประมาณ160กว่า ถ้าเกิดว่าโยมยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดพร้อมก็ประสานมาหรือจะฝากไว้ต่อก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดโควิดซาลงปลายปีหรือว่าต่อไปซาลงถ้าคุณโยมไม่มารับไม่มาติดต่อ อาตมาก็จะทำเอาเงินส่วนที่ญาติโยมทำบุญมาเนี่ยทำเจดีย์ใหญ่ๆ แล้วก็เขียนชื่อไว้แล้วก็บอกเลยว่า เจดีย์เนี่ยเก็บผู้วายชนจากโควิด เพราะว่าญาติโยมโควิดที่เสียชีวิตเนี่ยบางคนก็ไม่ได้เสียบริจาคมาช่วยมาอาตมาก็มีปัจจัย เอามาซ่อมวัด เป็นจำนวนมากพอสมควรซ่อมวัดแล้วก็สร้างใหม่หนึ่งหลัง อย่างกุฏิหลังใหม่เนี่ยอาตมาก็จะตั้งชื่อเลย ญาติโยมโควิด ได้12ห้อง เกือบ6 ล้านบาทนะโยมเฉพาะกุฏิเนี่ยนะ
ค่ะ
ตีเข็มตีอะไรแล้วก็ได้ทำรั้วได้ปรับปรุงวัดทั้งวัด ทำแบบ น่าอยู่กว่านะตอนนี้น่าอยู่มากวัดวังม่วง แล้วก็แรงศรัทธาก็ยังมาเลี้ยงเพลเลี้ยงอะไรให้กำลังใจอาตมาไปโดยตลอด หรือว่าจะมีศรัทธาไม่สะดวกก็จะโอนมาก็ให้ดูบัญชีหน้าเพจนะ
ค่ะของทางวัดนะคะ
ดูหมายเลขบัญชีหน้าเพจ
ค่ะ
จากเจริญพร
ครับส่วนทางเรื่องของกระดูก ศพโควิดนะครับหลวงพ่อ
แล้วก็กระดูกโควิดที่ตอนนี้ทางวัดเก็บไว้ก็ประมาณ160กว่า ถ้าเกิดว่าโยมยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดพร้อมก็ประสานมาหรือจะฝากไว้ต่อก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดโควิดซาลงปลายปีหรือว่าต่อไปซาลงถ้าคุณโยมไม่มารับไม่มาติดต่อ อาตมาก็จะทำเอาเงินส่วนที่ญาติโยมทำบุญมาเนี่ยทำเจดีย์ใหญ่ๆ แล้วก็เขียนชื่อไว้แล้วก็บอกเลยว่า เจดีย์เนี่ยเก็บผู้วายชนจากโควิด เพราะว่าญาติโยมโควิดที่เสียชีวิตเนี่ยบางคนก็ไม่ได้เสียบริจาคมาช่วยมาอาตมาก็มีปัจจัย เอามาซ่อมวัด เป็นจำนวนมากพอสมควรซ่อมวัดแล้วก็สร้างใหม่หนึ่งหลัง อย่างกุฏิหลังใหม่เนี่ยอาตมาก็จะตั้งชื่อเลย ญาติโยมโควิด ได้12ห้อง เกือบ6 ล้านบาทนะโยมเฉพาะกุฏิเนี่ยนะ
ค่ะ
ตีเข็มตีอะไรแล้วก็ได้ทำรั้วได้ปรับปรุงวัดทั้งวัด ทำแบบ น่าอยู่กว่านะตอนนี้น่าอยู่มากวัดวังม่วง แล้วก็แรงศรัทธาก็ยังมาเลี้ยงเพลเลี้ยงอะไรให้กำลังใจอาตมาไปโดยตลอด